และนี่ก็เป็นหัวเชื้อน้ำเขียวนะคะ หรือสาหร่ายคลอเรลล่าตัวนี้สำคัญและเป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะก็พบกับเมย์อีกเช่นเคยใน GOLDENBETTA NEXT GEN Episode ที่ 14 ค่ะ เดิมทีนะคะ คุณลุงอาก็จะต้องไปช้อนลูกไรแต่เช้าทุกๆวันนะคะ คือฟาร์มของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าลูกไรสดเนี่ยเราหาได้โดยการที่ลุงอาไปช้อนทุกๆวันในตอนเช้ามืดนะคะ ทีนี้ด้วยความที่ลุงอาแกก็อายุเยอะขึ้นแล้วนะคะ เมย์ก็ต้องพยายามนะคะที่จะเพาะพันธุ์ไรแดงนะคะให้สำเร็จนะคะเพื่อที่จะมีใช้ในฟาร์ม พอให้สำหรับปลาในฟาร์มที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ และ อาหารของไรแดงนะคะที่เราจะทำการขยายพันธุ์ก็คือน้ำเขียวนะคะ หรือสาหร่ายคลอเรลล่านั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเพาะน้ำเขียวให้สำเร็จนะคะ แล้วก็แน่นอนในคลิปนี้ episode นี้นะคะเมย์จะมาทำกันพร้อมๆกับเพื่อนเลย ซึ่งเมย์เองก็เป็นมือใหม่เช่นเดียวกันค่ะในการเพาะเลี้ยงหัวเชื้อน้ำเขียวค่ะ และเริ่มต้นด้วยอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะหรือขยายหัวเชื้อน้ำเขียวสาหร่ายคลอเรลล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เพื่อนๆสามารถหาได้ง่าย ๆเลยนะคะ เริ่มจากอันนี้เป็นอาหารไก่เล็กนะคะ แล้วก็ตามด้วยรำละเอียดค่ะ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยเสมอค่ะ สูตร 15 15 15 นะคะ แล้วก็ปุ๋ยยูเรียค่ะ ที่สำคัญค่ะไม่ได้คืออามิอามิหรือว่ากากผงชูรสนั่นเองนะคะ และที่สำคัญในวันนี้นะคะก็คือหัวเชื้อน้ำเขียวนะคะ จากฟาร์มปลากัดป่าสตูดิโอของน้องอั๋นนั่นเองค่ะ สำหรับภาชนะนะคะที่เราใช้ในการเพาะและขยายหัวเชื้อน้ำเขียวสำหรับวันนี้ที่ GOLDENBETTA Station ของเรานะคะ ก็จะเป็นบ่อปูนขนาดเมตรคูณเมตรค่ะจำนวนหลายบ่อเลย แบบนี้หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีภาชนะแบบนี้อาจจะใช้กระมังหรือถังก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกค่ะแล้วต่อมานะคะเราก็จะเตรียมอาหารนะคะ ให้น้ำเขียวกินนั่นเองค่ะ มันก็คือ ธาตุอาหารที่น้ำเขียวจะต้องใช้นะคะในการ สร้างนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เริ่มจากอันแรกก็คืออาหารไก่เล็กค่ะ บ่อเมตรคูณเมตรก็ใส่ประมาณ1ทัพพีแบบนี้นะคะ ค่ะรำละเอียดค่ะ น้อยกันนิดหน่อยโอเคค่ะใส่มาเลยค่ะเพื่อนๆอาจจะหาผ้านะคะ ผ้าขาวบางหรือว่าเป็นเศษผ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำก็ได้ค่ะอันนี้พอดีเมย์มีกระชอนเนาะมันง่าย แล้วก็มันเป็นกรวยแบบนี้พอดีนะคะก็เลยง่ายต่อการทำงานค่ะแล้วก็ปุ๋ยยูเรียค่ะ ใส่ให้ครบนะคะทั้ง4อย่างตามนี้เลยแค่นี้ค่ะเราก็จะได้อาหารนะคะที่จะให้น้ำเขียวกินแล้วนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเมย์ก็จะเอาเชือก1เส้นมาผูกที่กรวยของตะแกรงนั่นเองค่ะเพราะว่าเมย์จะแช่หรือหมักเอาไว้ในบ่อเลยนะคะผูกเอาไว้ไม่ให้พวกกากอาหารต่างๆมันรั่วและไหลลงไปในบ่อนั่นเองน้ำจะได้ไม่เสียนะคะแบบนี้ และแน่นอนค่ะสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในการปรับสภาพน้ำนะคะถ้าค่าน้ำดีแน่นอนเราเชื่อว่าหัวเชื้อจะขยายได้ดีมากขึ้นค่ะก็ใส่อะควาแทนนะคะเป็นสูตรน้ำทองหรือน้ำส้มก็ได้นะคะลงในบ่อขนาดเมตรคูณเมตรแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะใช้อัตราส่วนนะคะ1 cc ต่อน้ำ3 ลิตรหรือ1 cc ต่อน้ำ5 ลิตรก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะเอาอาหารที่เราเตรียมไว้ให้กับหัวเชื้อน้ำเขียวนะคะหรือสาหร่ายคลอเรลล่านะคะ เอาลงไปแช่ในบ่อนะคะแบบนี้ นะคะแล้วก็กวนแล้วก็วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีสารอาหารนะคะลอดผ่านกระชอนออกมานะคะแบบนี้แต่ว่าเศษใหญ่ๆจะไม่ออกมาไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะเน่านะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็หมักแช่เอาไว้นะคะประมาณ1คืนนะคะ 4-5 ชั่วโมงจริงๆก็ได้แล้วค่ะแบบนี้ ค่ะและอันนี้ก็คือกากผงชูรสนะคะหรือที่เรียกว่าอามินั่นเองนะคะหาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ เพื่อนๆก็ใส่ลงไปในบ่อนะคะประมาณ1ทัพพีเท่านั้นค่ะไม่ต้องเยอะเดี๋ยวน้ำจะเสียนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในสารอาหารเช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็เป็นหัวเชื้อน้ำเขียวนะคะหรือสาหร่ายคลอเรลล่าตัวนี้สำคัญและเป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยค่ะเพราะเรามีหัวเชื้ออันนี้ได้รับอภินันทนาการมาจากปลากัดป่าสตูดิโอนะคะของน้องอันนั่นเองเดี๋ยวเราก็จะเทใส่เข้าไปนะคะบ่อเมตรคูณเมตรนะคะอยากให้มันเขียวเร็วก็ใส่ไปเยอะหน่อยนะคะใส่เท่านี้ค่ะ ประมาณ1ทัพพีก็ได้ค่ะเพื่อนๆหรือ2ทัพพีก็ได้ค่ะถ้าอยากให้เขียวเร็วแค่นี้เองตอนนี้ก็เท่ากับว่าน้ำเขียวนะคะลงไปอยู่ในบ่อที่มีสารอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เราใส่อาหารและหัวเชื้อน้ำเขียวลงไปแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆเราจะคนในบ่อสักเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆอาจจะหาไม้พายคนนะคะหรือไม้คนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันว่าน้ำเขียวของเราเนี่ยจะขยายได้ไหมแล้วน้ำเนี่ยมันจะเขียวไหมนะคะ ที่สำคัญนะคะ น้ำเขียวเนี่ยจะต้องอยู่กลางแดดนะคะ เพราะว่า ต้องใช้แดดในการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะเพื่อนๆ โอเค และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีน้องๆนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ คณะประมงก็มาศึกษาดูงานที่ฟาร์มของเราค่ะ เราก็มีเวิร์กช็อปต่างๆ ให้ทำมากมายอาทิเช่น การขยายและเพาะพันธุ์หัวเชื้อน้ำเขียวนะคะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปในการแพ็คปลานะคะ แบบแพ็ค2ชั้น มีเวิร์กช็อปในการแพ็คปลาแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไทยแบบถูกต้องนะคะ มีเวิร์กช็อปในการเพาะและขยายพันธุ์นะคะ หลังจากที่น้องๆได้ทำการใส่อาหารเหมือนที่ตามในคลิปที่กล่าวไปนะคะ ประมาณ 3-4 วันหลังจากนั้นนะคะ น้ำเขียวก็เริ่มขยายตัวจริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ มาชมในบ่อเลยเขียวมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เขียวมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อันนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วจ้าเนี่ย เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้น เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะกับสาระดีๆ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาอัปเดตความคืบหน้ากันนะคะ แน่นอนเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe นะคะทาง YouTube ช่อง GOLDENBETTA นะคะ และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ GOLDENBETTA ได้ทั้งระบบ iOS และ Android และที่ขาดไม่ได้หากอยากสอบถามหรือปรึกษาพูดคุยสามารถแอดไลน์มาที่ ID Line ใส่ @ นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า GOLDENBETTA ค่ะ อย่าลืมติดตามเรานะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารทุกข้อความค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Golden Betta นะครับ เป็นฟาร์มยุคใหม่ พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ
รู้สึกประทับใจที่ได้มาที่นี่ค่ะ พี่ๆให้การต้อนรับดีมากแล้ว
ได้มา Golden Betta จริงๆ เพราะผม อยากจะมาตั้งหลายทีแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้มาครับ
เหมือนได้มาศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากที่ห้องเรียนที่ไม่เคยสอนนะครับ
มาที่นี่ก็ทำให้หนูได้รู้จักปลากัดมากขึ้น
ปลากัดที่ลุงเป็นคนเพาะอะค่ะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ แล้วก็มีแต่ตัวสวยๆด้วยค่ะ
ก็ได้ลองทำการเพาะเลี้ยงปลากัด เป็นอะไรที่
ชอบตอนที่ได้ลองแพ็คปลากัด แล้วก็วิธีการส่ง เพิ่งรู้ว่าที่ไปรษณีย์มีสติกเกอร์ที่เป็นเกี่ยวกับปลากัดแปะไว้แล้วเขาจะแบบดูแลกล่องอย่างดีเพิ่งทราบอะค่ะ วันนี้เพิ่งรู้ค่ะ ชอบมากค่ะ
ความรู้ที่ผมชอบที่สุดก็คือการขั้นตอนการเพาะปลากัดนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปใช้ได้จริงครับ
มีการส่งเสริมปลากัดที่เป็นปลาประจำชาติไทยเด็กๆ หรือว่าคนอื่นเข้าใจผ่านทางการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบน่าสนใจมากๆค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการ์ตูนครับ สามารถ ตีตลาดของอีกกลุ่มหนึ่งได้ครับ ผมประทับใจส่วนนี้ครับ
ดีใจครับที่ได้มาทั้งแอปพลิเคชันที่คอยช่วยเหลือคนที่เลี้ยงแบบมือใหม่
ชอบในตัวแบรนด์ตรงที่ว่าส่งเสริมในเรื่องของ การกระตุ้นให้ปลากัดสัตว์น้ำประจำชาติของไทยมีความน่าสนใจมากขึ้นครับทำให้คนได้รู้จักมากขึ้นครับ
They're fresh in my mind. You and I by the ocean side.